เรียนที่จะมาเรียนญี่ปุ่น
เรียนที่จะมาเรียนญี่ปุ่น
ต้องใช้อะไรบ้าง
ใช้อะไรบ้า ง
ค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันพี่
อ่าฮะ
อืม
เอ๊ะเริ่มจากจะเอ่อเอกสารใบแรกต้องมีอะไรนะใครอยากรู้บ้างงั้นเดี๋ยวอีฟจะมาบอกนะคะวันนี้
อยากรู้อยากรู้
อ่าใบ
<laughs> คิดว่าน้องๆหลายๆคนก็ต้องสงสัยเนอะแบบบางทีเอกสารมันเยอะ
ใช่เพราะว่าได้ยินมาว่าเนี่ยจะมาเรียนเนี่ยเอกสารเยอะมากเลยเยอะจริงไม่จริงเดี๋ยววันนี้เรามาลองคุยกันนะคะก็คืออย่างแรกเลยที่จะต้องเตรียมคือใบสมัครเรียนคุณพัทคะใบสมัครเรียนเนี่ยมันต้องใช้อะไรยังไงบ้าง
อืม อืม ค่ะ คือใบสมัครเรียนนะคะ จริงๆแล้วมันจะเป็นฟอร์มของโรงเรียนมีสีหน้านะคะ
อือฮึ
มีสีหน้าแล้วก็ต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษ และทีนี้มันเยอะนะคะ
อือฮึ
แต่ว่า
อืม
น้องๆบางคนอ่ะ โอ้โห เอกสารเยอะมากเลยพี่อีฟจะทำยังไงดี จะกรอกยังไง
อืม
อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ
อืม
ทางเราอ่ะก็จะมีเป็นพี่เลี้ยงช่วยกรอกเอกสารอยู่แล้วนะคะอันนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบไม่ต้องกลัว
อือฮึ อื ม โอ้ถ้าอย่างนี้ก็ง่ายไปเยอะเลยเนาะไม่ต้องกลัว่
อืม ใช
ไม่ต้องเครียดด้วย
ใช่ค่ะใช่
อ่าฮะทีนี้ถัดมาอย่างที่สองนะคะที่ต้องเตรียมเลยก็คือเรียงความเหตุผลในการเรียนภาษาญี่ปุ่นว่าเราจะต้องมีทำไมอะไรยังไงที่เราจะต้องมาเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ย
อืม ใช่อันเนี้ยตรงเรียงความอะค่ะ ก็คือมีความสำคัญมากๆเลย ก็คือเหมือนเราบอกว่าเราอยากจะมาเรียนเนี่ย มาเรียนเพื่ออะไร
อือฮึ
เราจะต้องแบบชี้แจง
อืม
ชี้แจงให้กันอ่าตมคนที่จะพิจารณา คนที่จะออกใบพำนักให้เราอะค่ะ
อือฮึ
ทราบว่าหนึ่งเหตุผลที่จะมาเรียนเพราะอะไร
อือฮึ
แต่ว่าหลักการนะคะ
อือฮึ
อยู่ดีๆจะมาชี้แจงโต้งเลยไม่ได้
อ่าฮะ
มันก็มีเทคนิคอยู่นะคะพี่อีฟ
อืม
ตอนที่พี่อีฟมาจำได้ไหมเขียนแบบไหน
โอ้ตอนนั้นเหรอเยอะมากแต่ก็แบบแต่ยังดีว่าตอนที่อีฟจะมาเนี่ยก็แบบเรามีหัวข้อมาคุณพัทจะชี้จะไกด์ให้ว่าเราอยากมาเพราะอะไรไกด์เป็นหัวข้อให้เราเราก็เขียนตามเป็นหัวข้อเราเสร็จปุ๊บคุณพัทก็มาช่วยแปลให้อีกทีหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าน้องๆหรือคนที่อยากมาเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยคุณพัทเนี่ยช่วยดูแลแล้วก็ช่วยแก้ไขให้
เยอะมากเลย อืม ใช่ อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะคือเราอ่ะก็มีทีมงานเนาะ
อือฮึ
ก็เนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
มีทีมงานทั้งอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งญี่ปุ่น แล้วก็มีคนญี่ปุ่นด้วยนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หลักการเนี่ยเราแอบบอกนิดนึงนะคะ เรียงความเนี่ยอาจจะต้องแบบหนึ่งอ่าขยายชี้แจงตัวเองก่อน
อือฮึ
ว่าเราเป็นใครมาจากไหน
อือฮึ
สอง วัตถุประสงค์อ่ะแรงจูงใจว่าทำไมถึงอยากเรียน
อือฮึ อ่า
และสาม
อ่าฮะ
วัตถุประสงค์เรียนไปเพื่ออะไร
อือฮึ อืม
คร่าวๆแบบนี้ แต่จริงๆมันมีรายละเอียดลึกๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบมันเป็นเฉพาะบุคคลนะคะพี่อีฟ
เข้าใจเลยเพราะว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลของเขาเองอะเนาะใช่ยังไงก็คือแบบลองใครสนใจอะไรยังไงก็ไว้เดี๋ยวถึงนะณณโอกาสนั้นๆแล้วเรามานั่งคุยกันแล้วเราก็ค่อยมานั่งคุยช่วยกันเขียนอีกทีหนึ่ง
เออ ใช่ไม่เหมือนกันใช่ อืมอืม ใช่ ใช่ค่ะ ต้องเป็นรายบุคคลนะคะ รายบุคคลเข้าไป
อือฮึโอเคถัดไปนะคะเอกสารรับรองวุฒิการศึกษาพร้อมคำแปลภาษาอังกฤษมาให้ด้วย
อืม
ทำไมถึงต้องเป็นภาษาอังกฤษ
คือจริงๆแล้วเรายื่นฝั่งญี่ปุ่นใช่ไหมคะแน่นอนค่ะเรื่องวุฒิการศึกษาหรือเอกสารทุกอย่างอะต้องเป็นอังกฤษหรือญี่ปุ่น
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าของเราเนี่ยอนุโลมเป็นภาษาอังกฤษได้
อ๋อ ก็จะง่ายไปเยอะเลย
ใช
เพราะว่าถ้าให้ไปหาเป็นภาษาญี่ปุ่นในเมืองไทยน้องๆ
่
หรือคนที่อยากจะมาก็อาจจะงง
ใช่ทีนี้
อืม
สมมุติว่าบางสถาบันนะคะเขาสามารถออกเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้ก็คือจบ
อืม อือฮึ
แต่ถ้าบางสถาบันเนี่ยไม่มีฟอร์มภาษาอังกฤษมีแต่ภาษาไทยทำยังไงคะ
อืม อืม ก็เดี๋ยวทางเราอะค่ะ ก็จะมีทีมงานที่ช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ได้ด้วย
อืม ใช่เราดูแลครบวงจรเออ
และ ดูแลครบทุกขั้นตอนให้ดีกว่า
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดว่าสามารถออกเป็นภาษาอังกฤษได้ มันก็จะเป็นเอกสารที่ perfect นะคะ ออกมาจากแบบหน่วยงานของเขาเลยแต่ถ้าสมมติไม่มีค่ะ
อ่าฮะ
ที่นี่ไม่มี มีแต่ภาษาไทยก็ไม่ต้องกังวลค่ะ
อืม อือฮึ
เราดูแลให้
ใช่ เพราะว่าเราจะมีฝ่ายช่วยดูแลทีมแปลให้ต่างๆ
นะคะ อืม
รับรองค่ะว่าไม่เอกสารตัวเนี้ยคุณใช้งานได้ต่อแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ถัดไป transcript พร้อมคำแปลภาษาอังกฤษ
อ่า เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อกี้นี้เป็นเอกสารรับรองวุฒิ มันก็จะเป็น
อือฮึ
feel ใบปริญญาหรือว่าเอกสารรับรองวุฒิเป็น
อืมอืม
สี่ เอ สี่ แล้วก็มีรูปใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
แต่ transcript เนี่ยมันจะเป็นแบบรายวิชาที่เราเรียน
อ่าฮะ
อ่า ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันจำเป็น
อืม
แล้วก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษด้วย
อือฮึ
หรือญี่ปุ่นก็ได้นะคะอืม
อือฮึ แล้วก็ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะย้อนกลับเช่นเดียวกับข้อที่ผ่านมาว่าทางเราก็มีทีมช่วยค่ะ
เช่นเดียวกัน <laughs> เออ
ช่วยแปลให้ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถัดไปเอกสารรับรองความรู้ทางภาษาญี่ปุ่นของพร้อมคำแปลภาษาอังกฤษ เอ๊ะ มันเป็นยังไงคะ คุณพัฒน์ไหนช่วยบอกหน่อย
เอกสาร รับรองความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้ก็คืออ่าเป็นคนที่ผ่านการเรียนภาษาญี่ปุ่นมานะคะ
อืม
อย่างน้อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงจะต้องมีใบ
อืม
certificate ของโรงเรียน
อืม อืม
ที่สอนเราหรือถ้าเกิดว่าจบเอกญี่ปุ่น
อือฮึ อ่า
จบเอกญี่ปุ่นทำไง
มีใบรับรองใช่ไหมคะ จากที่สถาบันที่เราเรียน
ใช่บางทีอาจจะไม่มีก็คือให้ดูใน transcript
อ่าฮะ
ถ้าใน transcript นั้นนะคะ
อ่า
มีระบุรายวิชาภาษาญี่ปุ่นเรียนเทอมไหนเทอมไหนแบบเนี้ยใช้ได้
อ่าฮะ อืม
ก็คือตัดเอกสารตัวนี้ไป ก็คือให้ไปดูใน
อืม
transcript ได้เลย
อืมโอ้ อย่างนี้ก็ถือว่าง่ายเลย
อืม
ถ้าใครเรียนทางเอกญี่ปุ่นมาจากเมืองไทย
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนสายนี้แล้วเราไปเรียนตามสถาบันข้างนอกนะคะหรือว่าเรียนกับเรา
อืม อืม อือฮึ
หรือว่าเรียนกับเราของ
อืม
jibunde เนี่ย เราก็จะมีเอกสารตัวนี้ให้เหมือนกัน
อืม
ก็ใช้ได้นะคะ
อือฮึ อืม
อย่างน้อยๆหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงค่ะทุกคน
อ่าฮะ แล้ว แล้วก็อย่างถัดไปนะคะ ก็คือเอกสารรับรองความสามารถทางภาษาญี่ปุ่น
อืม
หรือ เจ แอล พี ทีเอ็น
อืม
เอ ที หรือ J-Test อันเนี้ยคุณพาช่วยชี้แจงหน่อยว่ามันคืออะไรยังไงบ้าง
ใช่ อืม ก็คือสำหรับบางคนถ้าเรียนเอง ถ้าเรียนด้วยตัวเองนะคะ
อืม
แล้วไปสอบ
อืม
อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการสอบวัดระดับความรู้ภาษาญี่ปุ่น
อือฮึ
ซึ่งบ้านเราที่รู้ๆกันก็คือ เจ แอล พี ทีปีละสองครั้งนะคะ
อืม ค่ะ
ระดับเริ่มต้นก็คือเริ่มจาก เอ็น ห้า
อ่าฮะ
ถ้าน้องไปสอบแล้วได้ เอ็น ห้า มานะคะ
อ่าฮะ
ก็ใช้ใบนั้นได้เลย
อ่า
โดยที่คุณไม่ต้องโชว์ว่าคุณไปเรียนที่ไหนก็ได้
อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึอืม
อ่า อันนี้ได้เหมือนกันนะคะ
อืมก็ง่ายด้วย
คือจะบอกว่าไอ้ข้อเมื่อกี้เนี้ยค่ะ เอกสารการเรียน
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะ
ค่ะ
กับใบรับรองภาษาญี่ปุ่นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรามีคุณสมบัติคือสอบผ่าน
อ่าฮะ
เอ็น ห้า แล้ว
อือฮึ
หรือสอบผ่านตัวอื่นแล้ว
อืม
ตัวนั้นไม่มีก็ได้
อ่ โอ้ง่ายไปเยอะเลย
แต่ถ้าเราไปสอบแล้วไม่ผ่าน
อืมอืม
ตัวเมื่อกี้จำเป็นต้องมี
อ่าเข้าใจใช่เลยอือฮะ
อ่า ประมาณนั้นแต่ถ้ามีสองตัวนี่คือ
อืม
perfect มาก
โอ้ก็แบบก็จะทำให้ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เนาะโอ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือแบบเขาก็อยากจะรู้ว่าคุณจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคุณมีความตั้งใจระดับไหน
้ คุณมีความคุณมีความรู้ทางด้านภาษาไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคุณมาอยู่ที่นี่ถ้าคุณไม่มีความรู้ทางด้านภาษาเลยมันก็อาจจะแบบใช้ชีวิตยากนิดนึงในช่วงแรกๆแต่ไม่ต้องเป็นห่วงว่ายังไงเดี๋ยวเรามีทีมงานอยู่ที่ญี่ปุ่นคอยช่วยดูแลกันอยู่อือฮะ
ใช่ อืม ยาก ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็ถัดมาเอกสารรับรองการทำงานหากผู้สมัครทำงานพร้อมคำแปลภาษาอังกฤษอือฮึ
อืมก็คือถ้ากรณีที่แบบว่าน้องที่เรียนจบปริญญาตรีแล้วทำเคยทำงานนะคะทำงานทำงานอยู่เนี่ย
อือฮึ อืม
เออแล้วจะมาสมัครอันเนี้ยคือเคยทำงาน
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ
ก็ต้องขอหนังสือรับรองการทำงานมาด้วยนะคะอืมแต่ถ้าสมมติว่าจบใหม่มายังไม่เคยทำงานก็ไม่เป็นไรไม่ต้องใช้
อืมอือฮึอือฮึ อ่าฮะ
นะคะโอเค
โอเคค่ะถัดไปสสำเนาหนังสือเดินทางหน้าแรกและทุกหน้าที่มีการที่มีประวัติการเข้าออกประเทศญี่ปุ่น
อืม ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยสำคัญเลยอะค่ะก็คือหน้าพาสปอร์ตเรานั่นเอง
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็หน้าที่มีสแตมป์เข้าออกญี่ปุ่น
อ่าฮะ
เราอาจจะต้องเช็คแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ว่าเข้าออกญี่ปุ่นกี่ครั้ง
อือฮึ
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมาวันที่เท่าไหร่กลับวันที่เท่าไหร่แบบนั้นเลยนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยสำคัญบอกเลย
ค่ะ ค่ะเข้าใจ อืม
บางคนลืม
อืม
บางคนพาสปอร์ตหายก็ต้องมาชี้แจง
อืม ก็ต้องทำเอกสารชี้แจง
นะคะ ใช่คือคือถ้าพาสปอร์ตหายจำไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ
อืม
แค่ต้องมีเอกสารชี้แจงเท่านั้นเองนะคะ
อืมซึ่งเดี๋ยวเรื่องเอกสารต่างๆที่การชี้แจงหรืออะไรยังไงเดี๋ยวทางเราเนี่ยมีคำแนะนำให้เป็นลำดับลำดับต่อไปนะคะ
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่คือไม่ต้องทำเองนะคะ <laughs> เราจะเป็น
เออใช่
buddy ในการทำเตรียมเอกสารให้นะคะ
ใช่ค่ะโอเคแล้วก็ถัดมาสำเนาทะเบียนบ้านคัดแบบทรหนึ่งสี่ทับหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษ
อืม ใช่
อันเนี้ยบอกเลยประสบการณ์ตัวเองง่ายมากแค่เดินไปไปเอ๊ะแค่เดินไปที่อำเภอแล้วก็กรอกเอกสารแป๊บเดียวเองค่ะได้เลย
ใช่ไหม อำเภอ เสียค่าใช้จ่ายไหมคะตรงนี้น่าจะยี่สิบบาทหรือเปล่าถ้าจะไม่ผิด
จำ แต่ละใบราคาไม่เท่ากันใช่แต่ก็หลักสิบบาทนะคะ
อ๋ออืมอืมอืม ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ง่ายแล้วก็เป็นเอกสารที่มีรับรองทางจากราชการเลยคือเราไม่ต้องไปคัดรับรองเสียตังค์หลักร้อย
ใช่ อืมอืม
อืม
คือตัวเนี้ยนะคะจะบอกว่าสมมติว่าเอ่อบ้าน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 เลขที่เราอยู่ต่างจังหวัดแต่ตอนเนี้ยเรามาทำงานอยู่กรุงเทพ
อืม ค่ะ อ่าฮะ
แล้วเอ้ยจะสมัครเรียนนะมันจะมาญี่ปุ่นเนี่ยทำยังไงอ่ะต้องกลับไปอำเภอบ้านเราไหม
อ่าฮะ อ๋ออันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องไปเขตที่กรุงเทพที่ใกล้ที่ที่ทำงานก็ได้หรือที่เราพักอยู่อาศัยปัจจุบันก็ได้แล้วก็ไปแจ้งทีเนี้ยเขาว่าเอกเพราะว่าด้วย
ไม่ต้อง ที่ใกล้ อืม
ราชการเอกสารราชการบ้านเราตอนนี้มันลิงก์กันหมดมันเวอร์ใช่
มันเวอร์ไวใช่
ก็คือแค่เข้าไปยื่นปุ๊บเนี่ยทางเขาก็ปริ้นให้เราได้หมดเลยง่ายมากอืมสะดวกมากเดี๋ยวนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ง่ายเลยค่ะ ตัวนี้ไปคัดมาเลยเนาะ เป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วก็ถัดไปนะคะใบเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลคัดแบบภาษาอังกฤษ
อืม
หากเปลี่ยนชื่อและนามสกุลอ่าฮะ
อืม หากน้องๆเคยมีการเปลี่ยนชื่อนะคะ
ค่ะ
หากมีการเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็คือเขาขอด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือแบบแค่ไปเปลี่ยนชื่อก็จบ แต่ตอนเนี้ยบางครั้งอะถ้าเปลี่ยนเยอะๆอาจจะต้องมีเหตุผลว่าคุณเปลี่ยนเพราะอะไร
ค่ะ ใช่ ใช่ต้องเขียนจดหมาย
ใช่ ทีนี้ทำไงดี ยากจังเลยเขียนเหตุผลไม่ถูกเรียบเรียงคำไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวทางเราช่วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ
ไม่ยากเลยจริงๆอ่าฮะแล้วก็ถัดไปสุดท้ายและ
ใช่ค่ะ สุดท้ายเลย อืม
ก็รูปถ่ายค่ะขนาดกว้าง
สี่คูณสาม
กว้างยาวสี่เซนกว้างสามเซน
อ่า ใช่ใช่จำนวน
แปดรูปค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนที่น้องๆนะคะ ไปถ่ายเนี่ย ก็คือรบกวนขอไฟล์รูปด้วย
ใช่
อ่า เบื้องต้นน่ะ โรงเรียนจะขอเช็คไฟล์รูปก่อน บางคนแบบ
อือฮึ
ยิ้มเห็นฟันหรืออะไรอย่างเงี้ย ยิ้มได้นะ แบบอม อมยิ้มเงี้ยค่ะ เพราะว่ารูปเนี้ยสำคัญนะคะ
อือฮึ
มันจะมาอยู่ในเอกสารบัตรอะไรนะ
อ่าฮะ
บัตรไซริว
ไซ ริวเอกสารบัตรประจำตัวนักเรียน่
ใช
เอกสารโฮเคนโช
ใช่ มันจะอยู่กับเราไปประมาณหนึ่งปี
อัน หนึ่งปีหรือสองปีขึ้นอยู่กับว่าทางน้องๆอยากเรียนกี่ปี
ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องแบบสวยนะคะ
สวย
ถ้าเกิดหน้าบึ้งมานี่คือจบเลยนะ
อ่าฮะ
เอกสารเรา
ใช่แล้วก็อันเนี้ยไม่ยากนะคะสมมติว่าถ้าน้องๆเนี่ยจะไปถ่ายรูปเนี่ยก็คือไปถ่ายที่ร้านแจ้งว่าขอขนาดยาวสี่กว้างสามและ
อืม อืม
ย้ำว่าขอไฟล์รูปด้วย
ใช่ค่ะ ก็อาจจะมี
เดี๋ยวทางร้านเนี่ยก็คือเขาจะส่งเป็นไฟล์มาให้ก็คือเก็บเอาไว้แล้วสามารถเอามาใช้ที่นี่ก็ได้มาสามารถขอปริ้นเองได้เอาไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
อือฮึ
ก็ประมาณนี้เอกสารหลักๆมี สิบเอ็ด ข้อ
สิบเอ็ดข้อแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเดี๋ยวทางยังไงเนี่ยเวลาที่น้องๆเนี่ยมีมีความสนใจหรือว่าจะสมัครอะไรอย่างเงี้ยเรามีเอกสารที่มันเป็นกระดาษให้คุณให้น้องๆเนี่ย
อืม
checklist ได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราอ่ะช่วยดูแลให้น้องๆทุกขั้นตอน
อืม ใช่นะคะไม่ว่าจะมีเอกสารอธิบายอะไรเพิ่มเติม
อือฮึ
อันนี้ไม่ต้องกังวล
อ่าฮะ
นะคะ ทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้นะคะ
ใช่แล้วก็แบบมี buddy คอยดูแลเออน้องมีคำถามมีอะไรสนใจอยากถามสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือติดขัดอะไรยังไงสอบถามเราได้
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอกสารเนี่ยพอเตรียมเสร็จแล้วนะคะ เราจะมีวิธีการเช็คแบบออนไลน์นะคะเบื้องต้นหรืออยากจะเข้ามานั่งเช็คกันกับกับเราก็ได้
อ่าฮะ อ่าฮะ
คือแล้วแต่นะคะ แต่ว่า
อือฮึ
ออนไลน์คือสะดวกมาก ก็คือส่งผ่านไลน์แบบสแกนมาก่อนเช็คนะคะ เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่เช็คจากฝั่งไทย
อือฮึ
และเราก็จะเช็คจากฝั่งญี่ปุ่นส่งเข้าโรงเรียนนะคะ จะมีสาม
ค่ะ
สาม step เช็คไทย เช็คญี่ปุ่น แล้วก็ส่งเข้าไปที่โรงเรียน ถ้าเซนเซ confirm โอเคแล้ว เดี๋ยวก็จะให้อ่าส่งเอกสารมาที่สำนักงานเราที่กรุงเทพเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราค่อยรวบรวมส่งมาที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ก็ทีนี้ก็จะไม่ต้องกังวลแล้วว่าเอ้ยเอกสารฉันจะหายไหมเนี่ยราชการนะฉันอุตส่าห์คัดมาหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้เรามีทาง
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
ออฟฟิศที่เมืองไทยคอยช่วยดูแล
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็
อือฮึ
ก็สบายใจได้นะคะ เรื่องของเอกสารแบบไม่ต้อง บางทีบ้านอยู่ต่างจังหวัดจะมากรุงเทพยังไงไม่ต้องค่ะ เราออนไลน์ทั้งหมดเลย
ใช่แล้วก็แค่สุดท้ายไฟท้ายสุดที่ว่าเออเอกสารคอมเสร็จหมดทุกอย่างแล้วจะส่งมาก็คือส่งมาให้นะจุดจุดเดียวเดี๋ยวทางเราบริการให้ได้เลยค่ะ
อ่า อืม ค่ะ เดี๋ยวเราจะส่งรวบรวมและส่งมาที่ประเทศญี่ปุ่นเองนะคะ
อือฮะได้เลยเนาะอุ๊ยดูอยู่นี้รู้สึกว่าไม่ค่อยยากแล้วเนาะการจะมาเรียนที่นี่
ใช่ ใช่ค่ะไม่ยากไม่ยาก
อืม
เอกสารนักเรียนก็นิดเดียว ยิ่งน้องที่จบมาใหม่ๆนะ ยิ่งแบบเอกสารง่ายนะคะง่ายมากนะคะ
อืม
ก็วันนี้ก็ประมาณนี้
โอเค
ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือมีคำถามนะคะ แบบว่าเอกสารเรา special อะเปลี่ยนชื่อบ่อย หรือว่ามีเอ้ยเอกสารผิดนู่นนี่นั่น สงสัยอยากจะถาม ทักเข้ามาในเพจเราได้นะคะ ชื่อว่าเพจ jibunde สองศูนย์สองศูนย์ นะคะ หรือเราจะพิมพ์ at นะคะ at jibunde สองศูนย์สองศูนย์ แค่นี้นะคะ ก็สามารถลิงก์เข้าที่หน้าเพจเราได้นะคะ
อ๋ออือฮึโอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย